จระเข้กินหมาฮัสกี้ เจ้าของได้แต่ยืนดูตาปริบๆโอ้ เจ้าอสูรกายเกเตอร์ได้โผล่ออกมางาบเอาน้องโฮ่งพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้วัย 9 เดือนไปรับประทานต่อหน้าต่อตาคุณเจ้าของ เหตุเกิดใน Jacksonville North Carolina ขณะที่เอมี่ แมทซ์กำลังเล่นกับเจ้าซิมบ้า น้องโฮ่งสัตว์เลี้ยงแสนรักที่หนักราว 36 กิโลกรัมอยู่ดีๆ ซิมบ้าก็เกิดหิวน้ำแล้วก็วิ่งไปใกล้ลำห้วยเพื่อจะดื่มน้ำทันใดนั้นจระเข้ไซส์ 3.6 เมตรที่ได้นอนซุ่มรออยู่ก็ได้พุ่งเข้าใส่ซิมบ้าตวัดน้องโฮ่งไปมาก่อนจะดึงอาหารว่างขนหนานุ่มตัวเนี้ยลงไปในน้ำเจ้าหน้าที่ควบคุมสัตว์ป่าประจำรัฐสามารถตามรอยเจ้าจระเข้จนเจอและก็ยิงสังหารมันจนสำเร็จเรื่องนี้สงสารใครดีคะเจ้าของซิมบ้าหรือว่าเจ้าจระเข้อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ